พรีวิวฟุตบอลคู่สำคัญครับ ประจำวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับผมเดอะนัทคัดบอลเต็ง แน่นอนว่าต้องมีทัศนฟุตบอลดีๆครับ มาฝากพี่ๆทุกท่านเป็นประจำแบบนี้ทุกวันครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มบทวิเคราะห์พรีวิวฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจในค่ำคืนนี้ครับ ฝากพี่ๆทุกท่านเป็นกำลังใจให้นัทด้วยครับ กดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ กด Subscribe รวมไปถึงใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็ร่วมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ กับ สาม ช่องทางหลักที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับผมสำหรับ Channel YouTube ครับ แฟนเพจ Facebook รวมไปถึง TikTok นะครับ ก็เป็นชื่อภาษาไทย เดอะนัทคัดบอลเต็งทั้งหมดเลยครับ และสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่ยังเชียร์บอลและรุ้นบอลคนเดียวอยู่ไม่สนุกนะครับ ก็สามารถเข้ามาร่วมเชียร์บอลและรุ้นบอลกับนัทและสมาชิกในครอบครัว เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club ได้ครับ รับรองว่าในกลุ่มนะครับจะมีนะครับผมในส่วนของครับทัศนฟุตบอลดีๆครับ การอัปเดตข่าวสารฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมไปถึงลิงก์ดูฟุตบอลฟรีทุกลีกทุกแมตช์นะครับ แล้วก็เรียกได้ว่ามีการวางแนวทางการลงทุนให้กับพี่ๆทุกท่าน ทางเข้าครอบครัวง่ายนิดเดียวครับ กับ ไอ ดี ไลน์ ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างตรงนี้ครับ กับ แอท เอ็น ที หนึ่งหนึ่งหนึ่ง รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจในค่ำคืนนี้ครับ ที่หยิบยกมาฝากก็เป็นในศึกของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เป็นคู่นะครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบิร์นลี่ทีมรองบ๊วยของตารางในปัจจุบันครับ จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนทีมอันดับที่สองอย่างหงแดงลิเวอร์พูลครับ ผลงานที่เคยเจอกันครับทั้งสองทีมครับต้องบอกว่าเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับดูดีมีภาษีกว่าชัดเจนครับ ส่วนฟอร์มการเล่นช่วงหลังของเบิร์นลี่เองยังดูคาดหวังอะไรไม่ค่อยได้เลยครับ ห้าเกมหลังสุดครับเบิร์นลี่สามารถเก็บชัยชนะไปได้แค่สองเกมครับแล้วก็เสมอหนึ่งแพ้สองครับ เกมล่าสุดครับน่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาให้ทีมได้นิดหน่อยครับหลังจากที่เบิร์นลี่บุกไปนะครับเอาชนะฟูลแลมได้ถึงถิ่นสองประตูต่อศูนย์ครับแต่มีสิ่งหนึ่งครับที่แบบ ย่ำแย่และคาดหวังไม่ได้เลยครับก็คือเกมในบ้านของเบิร์นลี่ครับฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นจุดอ่อนของเบิร์นลี่เลยครับในบ้านของตัวเองในฤดูกาลนี้ในฤดูกาลนี้ครับเบิร์นลี่สามารถเก็บชัยชนะได้เพียงหนึ่งเกมครับแล้วก็ ที่เหลือแพ้หมดเลยครับในถิ่นของตัวเองนะครับส่วนทางด้านลิเวอร์พูลครับห้าเกมหลังนะครับในอ่าพรีเมียร์ลีกนะครับต้องบอกว่าแข็งแกร่งสุดๆเลยครับห้าเกมหลังลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครในลีกเลยนะครับก็ชนะไปทั้งหมดสามเกมเสมอสองเกมครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านนะครับเปิดแอนฟิลด์นะครับเสมอกับอาร์เซนอลเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งเรียกได้ว่าสุดมันเลยครับผมส่วนเกมเยือนนะครับของลิเวอร์พูลเองถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีครับในฐานะทีมเยือนห้าเกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกครับลิเวอร์พูลก็ยังไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันครับไปดูกันในเรื่องนะครับนักเตะนะครับวันนี้ความพร้อมของทั้งสองทีมเป็นเช่นไรครับเบอร์ลี่วันนี้ไม่มีอะไรที่น่ากังวลเลยครับขาดนักเตะนะครับที่มีอาการบาดเจ็บไปเพียงหนึ่งรายเท่านั้นเองครับตัวหลักคนอื่นๆยังอยู่กันครบครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างทัฟฟอร์ดครับรวมไปถึงกองหลังตัวเก่งอย่างโอเชียนครับแล้วก็จะมีในส่วนของครับเบเยอร์ครับเซกิอันดูนี่ครับรวมไปถึงลีดฟอร์เตอร์ครับที่จะลงล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้ครับคาดว่าวันนี้ครับเบอร์ลี่จะจัดทัพครับลงในระบบครับ สี่ สี่ สอง นะครับเพื่อมาเจอกับลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้ครับส่วนด้านลิเวอร์พูลเองครับ ด้านตัวผู้เล่นก็เรียกได้ว่ามีปัญหามาอย่างยาวนานแล้วครับเจ็ดแข้งเดี้ยงครับที่ยังคาซ็อกอยู่ก็ยังไม่พร้อมลงสนามครับแต่ตัวหลักๆครับก็เรียกกันว่ายังอยู่กันครบครับวันนี้ครับลงเฝ้าเสาผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับอย่างอลิสซงเบเกอร์ครับรวมไปถึงนะครับศูนย์หน้าตัวเก่งนะครับทั้งสามตัวครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของครับโมฮัมเหม็ดซาร่าครับโคดี้กักโปครับรวมไปถึงนะครับผมนูนเยสครับวันนี้ก็พร้อมลงล่าตาข่ายแล้วก็ ต้องบอกเลยว่าแนวรุกของลิเวอร์พูลชุดนี้น่ากลัวเสียเหลือเกินครับสำหรับวันนี้ครับมองดูภาพโดยรวมครับแน่นอนครับลิเวอร์พูลดูเหนือกว่าทุกมุมทุกด้านครับในบ้านของเบิร์นลี่เองก็ยังถือว่าเป็นจุดอ่อนในฤดูกาลนี้แบบสุดๆครับกำแพงและกระแสวันนี้ครับเปิดมาให้ผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลดูดีกว่าครับต้องยิงให้ขาดถึงสองตุงครับถึงจะแฮปปี้ถึงจะมีความสุขครับแต่วันนี้ครับด้วยแรงจูงใจของลิเวอร์พูลครับต้องบอกเลยว่าหากชนะในเกมนี้ลิเวอร์พูลจะขึ้นเป็นที่หนึ่งของตารางทันทีเพราะฉะนั้นวันนี้สามแต้มของลิเวอร์พูลเมื่อเจอกับเบิร์นลี่ทีมรองบ๊วยถือว่าไม่ใช่งานยากครับหนึ่งประตูมีแน่นอนครับสามแต้มมีแน่นอนไปลุ้นประตูที่สองเอาเองเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเดอะนัทคัดบอลเต็งครับขออนุญาตชี้เป้าฟุตบอลในค่ำคืนนี้ไปที่ลิเวอร์พูลครับและสำหรับพี่ๆท่านใดที่มีทัศนฟุตบอลตรงกันกับนัทก็สามารถขึ้นรถคันเดียวกันไปได้เลยครับสำหรับวันนี้ครับขออนุญาตลาไปก่อนและจะเจอกันใหม่กับทัศนฟุตบอลดีๆแบบนี้ได้ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
Yeah.